ละมุดหนูออกลูกทุกคนดูดิ อุ้ย ลูกใหญ่ด้วยอ่ะแล้วมันเนี่ยมันมันนิ่มแล้วนะมันสุกแล้วนะ เนี่ยต้นแค่นี้จะมาดูข้างในค่ะน้องเอค่ะ อุ้ยทรงเหมือนจะฉ่ำอุ้ย อุ้ยฉ่ำด้วยเอาไปหนึ่ง เอาตะกล้องหนึ่ง เอาละเราจะมาชิมดูซิว่าละมุดละหวานไหม
อืม อืม หวาน
หวานมาก
หวาน
หวานมากทุกคน นี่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 ยังมีอีกนี่นี่นี่น้องเอค่ะ อืม อืม
หวานดีเนาะ
ของแท้นะไม่ได้เอาอะไรมาแปะไว้ จริงๆนะ หวานน่ะ
อืมหวานจริงหวานแบบทำเลยอะ
หวานจริง ใช่หวานทำเลยอ่ะ
ไหลเลยน้ำน้ำเชื่อมน่องไหลเลยเนี่ย
เออ อืมหวานอร่อยมาก
อืม
ช่วงนี้พักเบรกเราเพิ่งส่งของเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็เดินเล่นกันในสวน ก็เดินดูผลไม้
อือหือ
อันนั้นมันอันนั้นป่าหรือเปล่าเชอรี่ป่าใช่
ใช่
เชอเชอรี่ เออมะยมแดงอืม อืมมีอีกไหมวะ มีสองลูก
มีแต่ยังไม่สุก
มีสองลูกยังไม่สุก แข็งอยู่
<laughs> น้องเพิ่งออก
โอ้
น่ากำลังเป็นอันนั้นก็มีใช่ไหม
โอ้นี่ไงออกดอกนางดูซูมซูมซูม
อืม อืม
ออกดอกนี่
อืม
อุ้ย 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 อุ้ยทำไมอร่อยขนาดเนี้ยอุ้ยออกดอกเต็มต้นเลย
นี่
อุ้ยดู
อืม
เออ อุ้ยทุกคนค่ะ มากินละมุดสดๆด้วยกันอร่อยมาก